รักที่สวยงามแบ่งบานเหมือนดอกไม้ ยอมรับในความต่างไปตามทาง ไม่ว่าอนาคตคุณจะไปไหน ขอให้คุณมีความสุขในใจ ผมจะเฝ้า
สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พ้อกับรายการอีสานเรียลนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาไปปักเบ็ดนะครับ ปักเบ็ดนำคันนานะครับ ซึ่งบ่ฮู้ว่าสิได้บ่แล้วผมก็บ่ได้ใส่เบ็ดมาโดนแล้วนะครับ ก็ไปซื้อมาเมื่อกี้เลยนะครับ นี่ เอาไปยี่สิบหลังพอนะครับ แล้วก็มี power bank นะครับ แล้วก็มีไฟฉายนะครับ เอาไปแค่นี้ครับแล้วก็เก้าอี้สนามนะครับ ไปแค่นี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งว่าเราสิได้ปลาบ่ เฮาบ่ได้นอนคืนนะครับ เดี๋ยวจะไปปักประมาณทุ่มหนึ่งก็จะเข้ามาบ้านนะครับ ก็เลยต้องมีไฟฉายเพื่อที่สิ ยาม เหยื่อนี่ไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ไปกันเลย
มาทางแบบนี้แบบคิดฮอด ดับเบิลยู อาร์ ขนาดนี้ ถ้าไม่ ดับเบิลยู อาร์ เนี่ยโอ้ ตรงล่างแบบดีกว่านี้โอ้โหเห็ดทางใหม่วะ รอดปะเนาะ โอ้โห ดูเดือด โอ้โหไม่ได้มานาน โอ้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  คิดถึง ดับเบิลยู อาร์ แม่น ดับเบิลยู อาร์ เนี่ยโคตรมันนะทางฝุ่นแบบนี้ แต่ห้าร้อยก็ได้อยู่โอ้โห มันปงเงี้ยหลุดหรอปะเนาะมันโอ้อยู่อยู่ ไป let's go บ่ฮู้ว่าสิมีน้ำบ่เด้หันบ่มีน้ำเขาก็ไปใส่อยู่สาเอา นะครับก็บ่ฮู้ว่าสิเป็นแนวใด บ่ได้มาโดนแล้ว โอ้ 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 เรื่อยๆครับ ว่าไกลปานใด จักสิได้ปลาบ่ได้ปลาเบ็ดก็ไปซื้อมาเมื่อกี้ เออ หาผู้เดียวครับ คนมันใจอะนะ บ่ต้องทาหมู่ทาฝูงเพราะคนมันใจ ศรีสะเกษก็มาได้บัด หันบ่ใจบ่กล้ามาดอกผู้เดียวนะ นี่ก็ใจแห้ง โอ้มีฮอดเถียงนาอยู่ครับ โอเค มีแตนมาเนาะ ถึงแล้วเรียบร้อยนี่ครับคือสถานที่ที่เราจะ ใส่เบ็ด ที่เถียงนา ของผมเองนะครับแต่ว่านานี่ไม่ได้ทำ <laughs> เพราะว่าให้เขาทำนะครับ อันนี้ไม่ได้แคมป์นะฮะ โอเค เรื่องบรรยากาศครับ
รักที่สวยงามแบ่งบานเหมือนดอกไม้ ยอมรับในความต่างไปตามทาง ไม่ว่าอนาคตคุณจะไปไหน ขอให้คุณมีความสุขในใจ ผมจะเฝ้ามองจากมุมไกลๆเฝ้าดูคุณเติบโตไปเรื่อยๆแม้เดินผ่านผมจะส่งยิ้มไว้ แค่ยิ้มอ่อนๆจากในใจ โปรดบันทึกผมไว้ในความทรงจำ เก็บไว้ในใจไม่ลืมง่าย แม้เราจะต่างห่างกันแสนไกล ความรักนี้ยังคงยืนยาว ทุกก้าวที่คุณเดินคุณไม่เดียวดาย ผมจะอยู่ตรงนี้เสมอ ภาพความงามของคุณยังจำได้ ข้างในใจไม่เคยลืมเลือน เสียงหัวเราะและเสียงของวันเก่า
นี่ก็ อยู่นานแล้วนะครับ แต่ว่านี่ เหยื่อขี้ไก่เดือน <laughs> บ่พอนะครับ ผมว่าเลยสิหากลเบิ่งอีกจักหน่อยก่อนเด้อครับ โอเคครับ ลองกล แถวนี้บ้างครับ โอ้ นี่ครับ ไส้เดือนตัวเป้งๆครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราเสียยางหาใหญ่เบ็ดนะครับ ใส่เดือนก็ในมาบ่หลายนะครับ เพราะว่าเขาก็มีเบ็ดมายี่สิบหลัง นี่ใส่เบ็ดป่านะครับ น้ำก็บ่ทันเคยมีปานใดดอกแต่ว่าก็สิลองใส่เบิ่งสิไปใส่อยู่ในสาเบิ่งนะครับ เทียมหมานบ่หมานก็ ติดตามกันเบิ่งนะครับวิถีอีสานเรียวนะฮะ ช่องคุณภาพ ที่สุดนะครับบุ้ย ก็เว้าไปมาผู้เดียวครับ เฮ้ย กลเงี้ยขี้กระเดียนกับเมื่อยอยู่เด้ไม่ได้กลโดดไหม เออ มาคนเดียวตามเคยเบิ่งบรรยากาศเอ่อตอนแรงๆครับอากาศโคตรดี อืม เบิ่งครับ เฮ้ยสุดยอดเลยเว้ยบรรยากาศ อีสานบ้านเฮาเนี่ยเนาะ เออ มันเป็นอะไรที่โสภา ผมก็สิใส่หม่องนี้นะครับหม่องแรก วิธีการนะครับเฮาสิเบิ่งวางใดคือ หม่องไหนมีป่า นี่มันสิเป็น เป็นแปลนอยู่ข้างล่างเออมันสิเป็นแบบดินแดงๆมันเป็นหม่องป่าแบบมาเล่นมาเล่นน้ำนะครับ เดี๋ยวสิปักเบ็ดหม่องนี้นะ หนึ่งหลัง ที่การ ตะขอออกมา เงี้ยขี้กระเดียนมาบัด สูตรกอของไผมันก็บ่คือกันของไผของมันนะครับ ผมสิกอแบบนี้นะครับ ปึ๊บเกาะเข้าไป กอออกมา มีสองสูตรเกาะกลางตัวก็ได้นะครับแล้วก็เกาะอีกทบหนึ่ง ได้ใส่โดนลืมไปเลย แล้วก็ม้วนขึ้นมาเกาะอีกเทีนึง แล้วก็ม้วนหางมันมา เกาะอีกเทีนึงนะครับ ปักลงไป บีบน้ำสามเทือหนึ่งสองสามสูตรโบราณเพิ่นว่า เนื้อมันได้ร้อยเล็กน้อย หนึ่งหลังผ่านไป ยี่สิบหลัง เบิ่งแล้วมันกับบ่ทันได้มีน้ำปานใดครับ นี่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 เห็นบ่เดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อ นี่มองจังซี่นะครับปลามันมักแล่นผ่านมันสิเป็น ดินขาวๆอยู่ข้างล่าง มันสิมานอนเล่นอยู่แบบนี้แหละ เพราะนั่นถ้าเราเห็นแบบดินแบบเป็นแปลนขาวๆนี่ เราสันนิษฐานเลยว่า นี่แหละครับหม่องปลาอยู่ นะครับ เราก็ใส่สิครับรออะไรครับรออะไรล่ะครับ หลังสองครับ หลังสองครับ วิถีอีสานบ้านเฮากับซ้ำนี่แหละครับมีอย่างไร ทั้งนี้ผมจะลองสูตรนี่นะครับเกาะเทิงๆตามตัวลงมา เกาะซอดออกไปแล้วก็ปัก หัวให้มันดินเล็กหน่อย ประมาณนี้ครับ โอเค ไปกันต่อเอาเอาเอาปองเงี้ยเงี้ยหาขัว ไปบ่ขี้กระเดียนนี่แห้งหน่อยอยู่ <laughs> เกือบแล้วเกือบแล้ว ตัวเป่งอะ ไปต่อ ว่าหูซื้อซะ ถ้าได้ยินเสียงป่าบ่อนอยู่ ที่ได้บ่ได้เด้อพี่น้อง ยังไม่ได้ยินเสียงปลาบ่อนสักตัวเลยนะครับเดี๋ยวผมกระสิยาย ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ เดี๋ยวสิยายตาม ขอบสระไปนี่แล้วนะครับ เออแล้วก็นี่แหละแถวนี้เห็นเบิด โอเคครับ โอเคเขาก็ปักเรียบร้อยแล้วนะครับ ยี่สิบหลังเหลืออยู่เจ็ดหลัง ขี้กระเดียนเบิด แสดงว่าเขาใส่ไป สิบเท่าไหร่สิบสามหลังเออ สิบสามหลังนะครับเดี๋ยวเขามาลุ้นกันว่า จะได้ไหมนะครับ โอเคเมื่อยอยู่เลยครับ มันก็ไม่ได้เตรียมตัวเนาะมื้อนี้กลับมาจากเลิกงานกะ คิดว่าจะมาถ่ายคลิปก็เลยมาเลยนะครับ เดี๋ยวสินั่งพักจัก สามสิบนาที ถึงหนึ่งชั่วโมงนี่แหละประมาณนี้แหละก็สิไป ยามเบิ่งนะครับโอเคครับ ตอนนี้เขาก็นั่ง ล้อนะครับ ยามเบ็ด มืดปุ๊บผมก็สิยาม ยามปุ๊บผมก็สิกลับเลยนะครับก็สิกู้เบ็ดมาเลยนะครับเพราะว่าไม่ได้เตรียมตัวมา มาลองแบบรื้อฟื้นความทรงจำสมัยเป็นเด็กน้อย สมัยมักใส่เบ็ด ใส่ไปสิบสามหลัง มาถ้าเบิ่งว่า ผมสิ <laughs> ได้ปลากลับบ้านจักโตนะครับ <laughs> เขาใส่เป็นร้อยเขาก็บ่ได้อยู่เขาใส่สิบสามหลังพอนะครับมื้อนี้ มาดูกันอีสานเรียลสไตล์ ก็ถึงเวลาที่เราสิไปยามเบ็ดแล้วนะครับมีอุปกรณ์ไฟฉายนี่แหละครับที่เตรียมมา แล้วสิกู้กลับบ้าน แย่งแหล่หมู่เจ้า <laughs> บ้านหมู่เจ้าเอิ้นหยังบ้านข่อยเอิ้นแย่งแหล่ โอเคครับเดี๋ยวจะพาไปยามครับ เดี๋ยวเบิ่งหลังแรกเข้าครับ หลังแรกหลังแรก เป็นจังไดน้อ เฮ้ย มีร่องรอย เฮ้ย หลุดครับ มาซาไปนิดนึง แต่ว่าเงียก็ยังคือเก่าอยู่ หลุดหลุด กู้ไปเลยนะครับ โอ้ หลังแรกไม่โดน นี่ครับ หลังนี้ก็สวบอยู่นะครับแต่ว่ากับ บ่ได้เก่า อืมศูนย์แต้มคือเก่า เดี๋ยวโมโหแล้วนะครับเหลือสิบหลังไหม เหลือสิบหลังมาลุ้นต่อกันไปครับผมเหลือสิบหลังสุดท้าย หลังนี้ก็หลุดเหมือนเดิม มีแต่ป่าหน่อยวะ สี่หลังแล้ว หมดหลังที่หก ก็ยังมีจิรี มาได้ยัง โอ้หลังที่เจ็ดกระสวบอยู่แต่ว่า มันเด้งขึ้นอีกแล้วบ่ได้ เบิ่งเหงื่อลอย เบ็ดบ่ดีบ่ มันสวบแล้ววันนี้มันได้ฟ่งขึ้นมา ใส่เข่า บ่ได้จักตัว บ่ได้หยัง ตามวิถีอีสานของแท้ ฮู้ กู้เบ็ดมาแล้วเรียบร้อยครับพี่น้อง บ่ได้พอโต ก็ด้วยเวลาที่มันจำกัดนะครับผมบ่ได้เตรียมตัวมา เออกลับมา ชิมร้างนะครับ ว่าประสบการณ์เก่าเขายังเหลืออยู่บ่ในความเป็นลูกอีสานของเขา สรุปวันนี้ศูนย์แต้มครับผมเออ เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยครับลุ้นไปด้วยกันครับสำหรับ ผู้ชายหนึ่งคนที่ มีชื่อว่าอีสานเรียว แล้วก็ เขามีเลือดอีสานอยู่เต็มตัวแต่เขาก็ ไม่ได้มาทำอะไรแบบนี้นานแล้วด้วยภาระหน้าที่การงานที่ทำให้เขาห่างหายความเป็นอีสานของเขาไป นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าผม